โอ้ยเช้าเลยเนี่ย เดี๋ยวไปทำงานดีกว่า โอ้โห แหลกมาก โอ้ย แหลกจังวะ เล่นต่อ โอเคตั้งแต่คราวนั้นได้เลื่อนยศมาหลังจากที่จับโจรไป ผมจะได้ทำภารกิจดีๆแล้วสินะวันนี้ เอาล่ะ โอเคสถานีตำรวจ สวัสดีครับมีภารกิจอะไรทำหรือเปล่า มีอยู่นะเป็นภารกิจสืบสวนสอบสวนเป็นภารกิจเกี่ยวกับ สืบยังไงล่ะครับเนี่ยเป็นคดีฆาตกรรมน่ะไปที่ถนนควีนสตรีทโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ เป็นภารกิจสืบสวนแล้ววะเนี่ย ต้องไปที่ ควีนสตรีทถนนควีนสินะ ก็ไปก่อนดีกว่า เหมือนว่าจะอยู่บ้านที่ควีนสตรีทโฮม1อ๋อนี่ไงควีนสตรีทถนนนี่เอง บ้านหลังไหนเนี่ย ใช่อันนี้ป่ะเนี่ย ควีนสตรีทโฮม2ไม่ใช่อันนี้อันนี้แหละโอ้โห บ้านใหญ่มากเลยเนี่ยคงจะรวยน่าดู สุดยอดมากเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย รอยกระจกแตกอย่างเงี้ยเนี่ย เหมือนว่าจะมีคนงัดมาทางนี้สินะ เหมือนว่าจะเป็นคดีฆาตกรรม คนตายน่าจะตายในห้องนอนสินะเหมือนว่าจะเก็บทุกอย่างสะอาดเลย เอาล่ะขอสำรวจก่อน ห้องนั่งเล่น นี่เป็นห้องครัวโอเค แล้วห้องน้ำล่ะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย มีดอย่างไรเลยเนี่ย เราคนร้ายจะทิ้งของดีไว้นะเนี่ย ต้องเอาไปไว้ที่โรงพัก เอาไปตรวจลายนิ้วมือ โอเคเดี๋ยวจะเอา มีดเก็บไว้ก่อนเอาล่ะผมฝากมีดเลยนะผมได้เจอเบาะแสสำคัญไว้ที่นี่ เดี๋ยวขอไปคุย คนแรกเหมือนว่าจะอยู่ในห้องสอบสวนสินะอลันอย่างนั้นล่ะ นี่นายน่ะ เป็นลูกจ้างของคนที่ตายสินะ คงจะไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันหรือว่า เขาให้เงินเดือนน้อยถึงนายไปฆ่าเขา
ไม่มีทางอยู่แล้วเขารับฉันทำงานฉันจะไปฆ่าเขาทำไม
อย่างนั้นเองสินะ ถึงจะบอกว่าไม่ได้ฆ่าแต่ฉันก็ยังไม่เชื่อหรอก เหตุผลนายมันยังไม่มากพอ เอาละอีกคนหนึ่ง เจฟล่ะ เหมือนว่าคนนี้อยู่บ้านตรงข้ามเป็น Queen Street Home 2สินะ สวัสดี นายใช่คนที่อยู่บ้านตรงข้ามกับคนตายนั้นหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ฆ่าเขานะฉันทำงานอยู่ที่บ้านตลอดเลยได้อย่างฉันไม่รู้จักเขา
อ๋ออย่างนั้นเหรอไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงกัน อีกอย่างนายก็ไม่ได้ออกจากบ้านเขาก็ไม่ได้ออกจากบ้านคือทั้งสองคนไม่รู้จักกันสินะ เอาละ ฉันจะเชื่อนายก็แล้วกันเจฟ แต่ก็ยังปล่อยนายไปไม่ได้หรอก โอ้ย ต้องไปหาข้อมูลอีกมีข้อมูลแค่นี้มันไม่มากพอ พวกเขาให้การอะไรของเขาเนี่ย เอ้ย แวะกินกาแฟก็ได้ coffee สวัสดีครับ งั้นผมขอเป็นอเมริกาโน่หนึ่งที่ครับผม10 บาทอย่างนั้นเหรอ โอเค อเมริกาโน่ขอบคุณมากครับผม
เอ้ยดีได้อ่ะ
อ๋อ
เออมานั่งตรงนี้หน่อยสิ
อ๋อครับ
อืม <laughs> นายใช่ไหม ที่เป็นตำรวจอะ
อ๋อใช่ครับผมเป็นตำรวจกำลัง
อ๋อแล้วนายกำลังสืบค้นเรื่องอะไรล่ะ
เป็นคดีเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่ Queen State Home 1นะครับ
โอ้ก็เหรอ อืม เพื่อนฉันก็เคยเป็นตำรวจนะเขาบอกว่า เจฟเนี่ย
เจฟอย่างนั้นเหรอ
อยู่รักที่ตรงข้ามกับคนตายอะนะ
อ๋ออ๋อบ้านของเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยครับเนี่ย
เออใช่แล้วใช่แล้วตรงนั้นแหละ
ยังมีอีกคนนะครับ
อารันเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ฉันได้ยินว่าเพื่อนเขาอะอยู่ที่ตรง King State นะตรง โน้นอะ
King State นะครับ
ใช่แล้วอยู่เขาทำงานเกี่ยวกับบาร์นะ
อ๋อที่บาร์อย่างนั้นเหรอครับโอเคขอบคุณมากครับเอ้ย
Wow!
ทำไมคุณรู้เรื่องเยอะจังเนี่ย
อือฮึพอดีผมอยู่เมืองนี้มาหลายปีแล้วนะ เออแต่เอ้ยอยู่ก่อนครับ
ครับ
เออถือว่าเราเริ่มคุยกันสนทนากันเดี๋ยวผมให้นามบัตรแล้วกันนะ
อ๋ออย่างนั้นครับ
อืม
คุณทำภารกิจเกี่ยวกับอะไรเอ้ยคุณทำธุรกิจอะไรนะครับเนี่ย
ก็เกี่ยวกับร้านกาแฟนะ
อ๋อเหมือนกับร้านนี้เลยเหรอครับเนี่ย
เออใช่ใช่แต่ผมจะอยู่ที่อื่น
อ๋อครับผมขอบคุณมาก
ไม่เป็นไร
ไปฝนตกแล้วเนี่ย โอเคบ้านหลังนี้สินะ Queen State Home 2ขอตัวแล้วกัน คน นอน ไม่มีอะไรมันไม่เจ๊เขาจะพูดถูกนะ เหมือนว่าจะอยู่ที่บ้านสินะเอาล่ะเดี๋ยวต้องไป King Street แล้วไปหาที่ผับ โอ้ยนี่สินะ King Street อยู่กับใกล้โรงพยาบาลกับ สถานีดับเพลิง เราต้องหาผับบาร์ก่อน นี่ไม่ใช่อันนี้ลงอันนี้เป็น ห้องเช่า อ๋อนี่หรือเปล่า เจคอบบาร์ไม่ใช่นะ เอาล่ะ สวัสดีครับ คือว่าผมมาสอบถามเกี่ยวกับ ผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในคดีฆาตกรรมนะครับ ว่าจะรู้จักหรือเปล่า เหมือนว่าเขาจะชื่อว่าอลันนะครับ
นี่แกไม่บอกเธอมาแล้วสิจะรู้ไหมเนี่ย
อ๋อครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณสำหรับข้อมูล
อ๋อไอ้เจ้าอลันน่ะเหรอเลยเพื่อนสมิฉันเองฉันว่ามันไม่ทานอะไรอะแล้ว
เหมือนว่าสองคนนี้จะไม่มีใครผิดเลยนะ เดี๋ยวต้องกลับไปตัวที่บ้านได้อีกทีหนึ่งเอ้ย ว่าแต่นี่มันบ้านอะไรนะ A4 เอ้ย อยู่ห่างกับเรา ก็ไม่ไกลมากนะ ทำไมต้องปิดหน้าต่างเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปตรวจก่อน เฮ้ย เรียกอะไร Coffee Memory Chip Card เฮ้ย นี่มัน บัตรสมาชิกกาแฟนี่หว่า เอาละ ไม่รู้นะมันจะเกี่ยวอะไรกับคดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปตรวจที่บ้านอีกทีหนึ่ง อ้าว เฮ้ย ก็ไปเรื่องเขาเนี่ย มาตากฝน เอาละเข้าไปตัวในบ้านก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เบาะแสใหม่ iPhone 16 นี่มันโทรศัพท์นี่หว่า คนร้ายสะเพร่าถึงขนาดนี้เลยแล้วเนี่ย ทิ้งโทรศัพท์ไว้เลย เหมือนว่าจะมีคนโทรมา จะรับสายก่อน
อ่ะเหรอ โอเคตอนนี้แกทำภารกิจเสร็จแล้วใช่ไหม ทำไมแกพูดนะ อืม หรือว่าแกคงไม่ใช่คนที่ฉันรู้จักอะนะ เอาละแกเป็นใครกันแน่
พอดีฉันเป็นตำรวจอะ
<laughs> งั้นเหรอ นายเป็นตำรวจงั้นสินะ เอาละแกหาฉันไม่เจอหรอกนะ
อย่างงั้นเหรอ ที่จะจับแกเอง วางสายละ เอาละ เดี๋ยวต้องไปที่โรงพัก เหมือนว่าคดีนี้มันจะ แปลกๆแล้ว เหมือนว่าที่นามบัตรที่เจ้านั้นให้มากับ Coffee Memory Chip Card เนี่ย บัตรสมาชิกกาแฟ เหมือนว่าจะมีชื่อ ตรงกัน เหมือนว่าจะเป็นคนคนเดียวกันสินะ บวกกับโทรศัพท์ที่ค้นในข้อมูลแล้ว จะมีชื่อของเจ้านี่ เหมือนว่าสองคนนี้จะไม่ใช่คนร้าย คนร้ายตัวจริงก็คือเจ้านั่น เอาล่ะ เดี๋ยวจะเอาข้อมูลไว้ที่นี่ ได้หลักฐานสำคัญมาเพียบเลย อีกอย่างต้องคิดให้ออกว่าเจ้านั้นอยู่ไหน เฮ้ย กาแฟไม่ได้แดกไง กินกัน เหมือนว่าจะมีที่เดียวนะ นี่เป็นบ้านร้าง เอาละปืนพร้อม เตรียมไปไล่ล่ามัน
เฮ้ยทำไงดีเนี่ย ฉันเผลอเอาโทรศัพท์ iPhone 16ทิ้งไว้ที่นั่น <coughs> ทำไงดีเนี่ย ทำไงดี ไอ้บอสตำรวจพวกนั้นต้องมาจับฉันแน่ๆ
ว่าบ้านนี้สินะ เดี๋ยวต้องกำจัดป้ายทิ้งก่อน เอาแล้วนะ อย่าขยับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อย่าขยับ
เฮ้ย
เฮ้ย มีอาวุธเหรอ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวไปจุดกระสุนกัน ยังไม่ตายสินะ เฮ้ย
โอ๊ย
ยิงลบ
ตีมัน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
วิสามันทันที
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มีอาวุธอย่างนี้ต้องฆ่าทิ้ง โอเคกระสุนหมดละ เหมือน ลืมไปดีกว่าฆ่าเจ้านี่ทิ้งแล้วฉันจะเอาข้อมูลของไอ้คนนั้นที่มันคุยโทรศัพท์ได้ยังไงวะ ช่างมันเดี๋ยวค่อยสืบเอาแล้วกัน เป็นว่าคดีนี้ปกปิดความลับกันแล้วกันล่ะ เดี๋ยวถ้าไปบอกตำรวจเนี่ยเดี๋ยวฉันโดนจับแทน ไปนอนละไม่อยู่ละ